การประกวดที่เป็น Fabulous ที่สุด จะต้องมีคนชนะแค่คนเดียวอะแล้วเราก็ไม่ได้ชอบที่จะ judge ใคร Spirit ครับ Spirit คือสำคัญที่สุด เวทีเราเปิดคะแนนให้ดูหมด ใครไม่ได้เพราะอะไรผมตอบได้หมด ก็ต้องยอมรับผล Miss Fabulous Thailand คนที่สามของประเทศไทย ได้แก่ นกยลดาครับ
And now I'm spread my wings. I wanna live to fly. Call me fabulous, girl. I'm his fabulous mate.
คือมันเป็นแบบนี้ทุกปีอยู่แล้ว เวลาเราจัดสดเนี่ย คือเราจะอินกับการแข่งขันในทุกครั้ง แล้วเราจะอินกับการที่จะต้องมีคนชนะแค่คนเดียวอะทุกคนมาพร้อมความหวังหมดเลย ทุกคนหวังหมด แล้วเราก็ไม่ได้ชอบที่จะมีการที่จะต้อง judge ใคร นึกออกใช่ไหม แต่ว่ามันคือการประกวดอ่ะ มันคือการแข่งขัน ดังนั้นก็ สปิริตครับ สปิริตคือสำคัญที่สุด ดังนั้นคนชนะคือว่าเพียบพร้อมแล้วก็เก็บคะแนนได้เยอะมากที่สุดครับ แล้วก็เรารู้สึกว่าเวทีเราเปิดคะแนนให้ดูหมด แล้วถ้าถามว่าใครไม่ได้เพราะอะไรผมตอบได้หมด เอ่อ ดีใจอยู่แล้วครับ คนดูเพิ่มขึ้นมันเหมือนแบบ คือวันนี้ผมรู้สึกว่าผมได้เสนอสิ่งที่ผมอยากเสนอไปให้คนดูแล้ว ทุกคนไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับ หรือว่าคนที่เพิ่งได้ติดตามก็ตาม ผมรู้สึกว่าวันนี้มันเป็นการประกวดที่เป็น Fabulous ที่สุด ใครจะบอกว่ามันมันแปลก มันอาจจะดูไม่ perfect อะไร แต่ผมรู้สึกว่านี่แหละมันคือ Fabulous แล้วมันคือผนวกกับการการเล่นเกม มันคือเกมที่ทุกคนจะต้องเล่นในชีวิตอยู่แล้ว ดังนั้นมันจะมีคนชนะและมันคนแพ้ครับ ก็ต้องยอมรับผล ไปต่อไหม อันนี้ก็ต้องขอดูลาดราวก่อน อ่า เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย Fabulous เป็นเวทีที่เราทำขึ้นมาด้วยความรัก ก็เหมือนลูกที่ค่อยๆโต แล้วก็แค่รู้สึกว่า เราต้องเข้มแข็งแค่นั้นครับ ผมคิดว่า ถ้าเราเข้มแข็ง ถึงแม้ว่าในเราจะอยู่ในจุดที่เราไม่มีทางออก หรือ หรือเราอาจจะรู้สึกว่า เราไปต่อไม่ได้ มันจะผ่านไปครับ ถ้าเรายังรักตัวเองอยู่ แล้วเราสู้กับมัน
หลังจากเนี้ย จะทำอะไรกับนกยลดาไปด้วยกัน
ผมยังไม่รู้เลย ถ้าเท่าที่เห็นนะครับผม แกก็ไปของแกเองอะ่ะ แกก็ขับเคลื่อนสังคมอยู่แล้วมานานกว่าผมอีก เอาจริงๆพี่นกแบบ เป็นรุ่นแบบ เขาแกสี่สิบห้ากว่าแล้วอะแกมาประกวด เราก็ ต้องยอมอะวันนี้คือต้องยอมจริงๆคือแบบนางงามอะตอนซ้อมอะ กักกันหมดเลย แล้วถามว่าทำไมผม reaction แบบหนัก เพราะว่าพอบนเวทีแล้ว stun
ทุกคนปล่อยของ
วันนี้มันมีเซอร์ไพรส์ทุกคนปล่อยของหมด แล้วเรารู้สึกว่า เออ เรา เรา มาถึงในวันสุดท้ายของซีซั่นสามมันก็ใจหายครับ แล้วก็ เวลาจัดสดทุกครั้งผมจะเป็นแบบนี้ตลอด เพราะว่าเราเราแค่รู้สึกว่าเรารัก ครอบครัวนี้ แล้วก็ฝากเวทีเด็ก
ไปด้วยเนาะเอ
Young and Fabulous เป็นเวทีที่อยู่ในเครือของ
อ
Fabulous นี่แหละครับกำลังเกิดใหม่นะฮะ ตอนนี้ได้น้องๆ รุ่น junior รุ่นวัย teen ครบแล้ว แล้วเดี๋ยวจะมีการประประกวด Young and Fabulous ในของระดับประเทศ แล้วก็อาจจะมี international ในอนาคต อันเนี้ยก็เดี๋ยวต้องรอดูผู้จัด เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย อันนี้เป็นโปรเจกต์ที่ผมให้ เอ่อ น้องในบริษัทน้องไบร์ท
ทำขึ้นเป็น project manager
ใช่ครับ ใช่ครับ เป็น project manager ทำแล้วก็ผมก็ร่วมด้วยนะฮะ แล้วก็ ส่วน Miss Fab ซีซั่นสี่ก็ต้องรอติดตามดูนะฮะว่า คิดว่าจะมีหรือเปล่าล่ะแต่ว่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูครับ
ตอบรับขนาดนั้น
ต้องวางแผนดีๆ อันนี้ผมก็ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาการวางแผนอะไรต่างๆของเราเนี่ย ปกติเราไม่เคย เขาเรียกว่าเราอยู่ชิวๆของเราอยู่ที่เชียงใหม่นึกออกใช่ปะครับ
อ่า
วันหนึ่งที่เราต้องมาดิ้นรน
ในกรุงเทพ
ในกรุงเทพ มันเครียดไปหมด อืม มันคนละไว้ แต่ผมมีความสุขมากเลยนะ วันนี้โชว์ผมสะใจมาก มัน มันออกมาตามจินตนาการแบบเกินคาด ถึงแม้ว่าอาจจะมีอะมุมกล้องบางมุมหลุดเป็น backstage บ้างเป็นอะไร แต่ผมรู้สึกว่ามัน real หรือเหตุการณ์อะไรที่มันเกิดขึ้น ผมรู้สึกว่ามัน real บางทีอะไรที่มัน perfect มากๆ มันก็น่าเบื่อ ถูกไหมนี่คือแหวนตัน